อันนี้จะให้ดูคำว่า อันนี้จารึกขุนจิตขุนจอดก็มีคำว่าผีอีกนะครับ อย่างเช่นว่า กล่าวถึง ผีบรรพบุรุษนะครับ เวลาเจ้าเมืองตกลงกันเนี่ยเขาก็จะอัญเชิญผีจะเซ่นบวงสรวงผีหรือ นั่นแหละมาไปทำ สาบานต่อกันนะครับ เจ้าเมืองนะเพราะเป็นเรื่องสำคัญมากเขาก็ ถือผีให้ผีของแต่ละเจ้าเมืองนั้นนะรับทราบร่วมกัน นั่นนะครับอย่าให้ทำผิดต่อกันนะครับ ก็มีในจารึกขุนจิตขุนจอดนะครับยังผีทางฝ่าย เจ้าเมืองสุโขทัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเจ้าเมือง ลูกหลานของเมืองสุโขทัยนะครับ ที่ไปครองเมืองอยู่ทางเหนือนั่นแหละครับ แล้วก็ มาทำสัญญากันเป็นเครือญาติที่ต้องทำสัญญานะครับ เครือญาติอีกฝ่ายหนึ่งก็จะ ไปแต่งงานนะครับ เป็นเจ้าเมืองทางเหนือนั่นแหละครับ แต่ผมก็ยังไม่ได้สืบละเอียดดีพอเพียงแต่รู้ว่า ทางเครือญาติของลูกหลานของทางฝ่ายสุโขทัยก็จะเอา ผีบรรพบุรุษ มาอ้างอิงยกมา ตั้งแต่ นู่นแหละ ผีปู่หวานปู่ขุนจิตปู่ขุนจอด แล้วก็มีผีของ พ่อขุนศรีอินทราทิตผีของพ่อขุนรามนะครับ ผีของพยาบาล ผีของ พญา เลอไทยพญาลิไทยนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยทางฝ่ายสุโขทัยเขายกมาหมดนะครับล้วนแต่เป็นผีที่ตายไปแล้วนะครับที่ เป็นผีระดับเจ้าเมืองนะครับ ที่เขาอัญเชิญมานะครับ ให้มาเป็นสักขีพยานในระหว่างการทำสัญญา เพราะว่าสุโขทัยเขาช่วยทางล้านนาเสร็จแล้วเขาก็ส่งคนของเขาไปช่วยดูแลด้วย ไปเป็นเจ้าเมืองผูก เป็นเครือญาติดองเป็นเครือญาตินั่นแหละครับ คือแต่งงานนะครับตามหลัก ตามจารึกหลักที่หนึ่งมันก็มา ปรากฏที่หลักฐานหลังๆนี่มานะครับ หลังๆพญาลิไทยขึ้นมาว่าเป็นเครือญาติกันถึงกับ มา ทำสัญญากันแล้วก็ทำคำสาบานร่วมกันนะครับ ให้พระสงฆ์องค์เจ้าเป็นพยานนะครับ ให้ เทพเทวาทั้งหลายทั้งพระอินทร์พระพรหมทั้งพระ ทั้งหลายแหล่พระวิษณุพระอิศวรพระอะไรให้รับทราบถ้ามีอยู่เพราะว่าศาสนาของอินเดียเขาก็มีจิตวิญญาณที่ไม่ตายนะครับ ก็เลยอัญเชิญพระอินทร์พระพรหมเทวาทั้งหลายต่างๆ เพื่อไม่ป้องกันไม่ให้ผิด ทำผิดสัญญาต่อกัน หรือว่าซื้อไปละเมิดหรือว่าไปทำไม่ดีต่อกันนะครับ ถ้าหากทำไม่ดีต่อกันก็พระกระพุงผีฝูงดังกล่าวนะครับ จะมีผีป่าผีที่เขาอัญเชิญไว้ตามเขาภูเขาเหล่ากาเขาอัญเชิญมาหมดนะครับ ผีแม่น้ำผีทุกอย่างที่ดีๆ ที่ให้มาดูเป็นสักขีพยานนะครับ เนี่ยมันสำคัญอย่างนี้นะครับเจ้าเมืองสมัยก่อนเขาก็เกรงใจเรื่องนี้นะครับคนที่เขานับถือ ผีนะครับแม้แต่ในภาคอีสานการแต่งงานก็ยังต้องอัญเชิญเส้นผีเส้นอะไรบรรพ ทางฝ่ายทั้งสองฝ่ายเพื่อแต่งงานนั่นแหละครับผมเคยเห็นอยู่นะครับ ก็ยังมีเอาเส้นหมูเส้นไก่อยู่นะครับนะประมาณนั้นแหละก็อัญเชิญเป็นการรับทราบนั่นนะครับ หรือว่าไป อันนี้เกี่ยวกับเรื่องผีก็ประมาณนี้แหละครับเทียบเคียงให้ดูแล้วว่าเทียบกับภาษาอินเดียเราก็คือ จิต วิญญาณจิตตะและวิญญาณนั่นแหละครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ในทางพุทธในทางภาษาอินเดียถ้าเราก็เชื่อกันมาตั้งแต่ยุคบันเชียงนั่นแหละครับ <laughs> เผอิญนั้นมันมาเข้ากันแต่เราไม่ทิ้งคำว่าผีนะครับเอามาเทียบใส่เลยว่าเป็นตายแล้วเป็นผีไอ้ทางอินเดียก็ว่าตายแล้วก็จิตออกจากร่างวิญญาณออกจากร่างนั่นแหละครับ แล้วก็ไปเกิดใหม่นะครับไปเกิดใหม่อาจจะไปตกนรกก่อนหรือไปขึ้นสวรรค์ก่อนก็ได้แล้วแต่ บุญแต่กรรมแล้วแต่ ความปรารถนาที่ได้กระทำว่ามันถึงสมปรารถนาหรือไม่อะไรประมาณนั้นแหละครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องขวัญนะครับ เรื่องสัปเหร่อก็พูดไปแล้วนะครับเรื่องขวัญนี่มันเป็นอันนี้แม้ไม่ได้กล่าวไว้ในนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมสืบมา เรื่องขวัญก็ไม่ใช่เรื่องผีนะครับเพราะว่ามันเขาใช้เกี่ยวกับลักษณะที่ว่าบุคคลที่ ได้รับผลกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจนั่นแหละครับ พอ <coughs> อย่างเช่นออกจากบ้านไปเข้าป่าเข้าดงไปแล้วก็กลับมาคุยกันไม่รู้เรื่องหรือว่าเป็น ผิดปกติทางด้านจิตใจถามอะไรก็ไม่รู้ เหมือนคนละเมอเขาก็เลยว่าเสียขวัญนั่นแหละครับขวัญก็เป็นนามธรรมอีกนะครับ แต่ไม่ใช่ผีนะครับถึงแยกกันเห็นไหมครับ อย่างคนอีสานเขาแยกกันเรียกขวัญกับเรียกผีคนละอย่างกันนะครับงานสู่ขวัญนะครับ สู่ขวัญนาคสู่ขวัญเรือนสู่ขวัญ ต่างๆนานาคนนั้นเสียขวัญก็เชิญครูบาอาจารย์มาช่วยกันเรียกขวัญนะครับทำพิธีขอให้ ผีเจ้าป่าเจ้าเขาที่จับขวัญเรียกขวัญของคนนั้นเอาไว้นะให้ปล่อยมาให้มาเข้า คนนั้นคนนี้ที่เขาได้รับผลกระทบนะให้เกิดเป็นความ เป็นคนปกตินะครับมีสติสัมปชัญญะกลับคืนมานั่นแหละครับ เนี่ยประมาณนี้อย่างเช่นว่าไปต่างประเทศกลับมาได้รับผลกระทบกระเทือนหรือไม่รับผลกระทบกระเทือนเขาก็ต้องเรียกขวัญนะครับเพราะเขากลัวว่าอาจจะไปหลงเสียขวัญไว้ที่ต่างประเทศนั่นนะครับเขาก็ต้องสู่ขวัญนะครับ นั่นแหละ ยังไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับกลับมาอย่างเงี้ยโดนได้รับทุกพิษภัยกลับมาเขาก็กลัวว่าจะเสียขวัญแม้จะรอดมาเขาก็ต้องเรียกขวัญนะครับเห็นไหมทางภาคอีสานก็ทำอยู่อันนี้เรียกขวัญนะครับ ต้องเข้าใจแบบนี้ด้วยบางคน ไปเข้าใจว่าผีกับขวัญนะอันเดียวกันนะคนละอย่างนะครับ <laughs> อย่างที่ผมได้อธิบายมาครับท่านเอาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เรื่องผีเรื่องขวัญเรื่องสัปเหร่อนะครับ ก็เอาคุยเขามั่งเห็นเขาคุยว่ามีเรื่องผีเรื่องสางเรื่องสัปเหร่อเรื่องอะไรเข้ามา ก็หาหลักฐานมาอธิบายอย่างนี้แหละครับ <laughs>